150ครับจุฬา150ขึ้นเลยพี่น้องมัน นิ่งเลยครับ ตอนขึ้นไม่ได้เบิ้งยากก็น้ำอันนี้อยู่ <laughs> นี่ครับขึ้นแล้วพี่น้อง อยู่ล้มแล้วมาผมจะเอาเสียกไปต่ออีกจังหน่อยครับ เอาเสียกไปต่ออีกจังหน่อย มันนิ่งไป <laughs> นิ่ง มันนิ่งนี่มันบ่สายไหมพี่น้องมันเป็นดังวะ มันอยู่เลยอ่ะมันบ่สายอ่ะ บ่สายด้วยถ้าบ่สายแต่นู้นก็สิบ่ดังเด้อพี่น้อง มี FC ไอ้ เพิ่นบอกว่ามัดเข้าถือแล้วว่าซั่น ที่ว่ามัดใส่ปีกอันยังอ่ะถือแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่ามันสิชอบเป็นจังซี่ครับมันลอย เนี่ยมันบ่อันถ้ามันนี่มันก็สิดังอยู่ธนู เนี่ยมันสิลอยแบบนี้ <laughs> มันสิลอย ขึ้นไปนี่ตรงริ้วเลยพุ่น ขึ้นไปตรงริ้วเลยพี่น้อง ครับขึ้นตรงริ้วเลยเนี่ย แต่ว่ามัน ถึงบ่สายไหม <laughs> มันนิ่งโพดพี่น้อง มันนิ่งโพดครับบ่สาย จากจุฬามันต้องสายเนาะ มันบ่สาย <laughs> ไอ้ผู้ย้อน เอาน้ำไปผู้ย้อนกินก่อน ต้องหาดแล่นสองรอบ สามรอบจึงขึ้นนะ นี่เหรอ หาด <laughs> เดี๋ยวก็เริ่มค่ำแล้วแต่ว่าลมมันสิมียามนี่พี่น้องลมมันมียามตอนค่ำๆเนี่ย ลมมีตอนค่ำๆหาดมันไม่ถึงลม เชือกไม่ถึง เชือกไม่ถึงลมมันเลยไม่สายลองหาเดินมานี่ดิ เดินมาก็ได้ ค่อยเดินมา เชือกมันสั้นไม่ถึงลมเลย มันต้องให้มันถึงลมสูงๆเหมือนเขามันจะอยู่
ขึ้นยาก
เอ้ยตาเอาธนูมันลงนั่นน่ะธนูมันสูงไปมันเลยขึ้นยาก
ต่อไป
ฮะฮะ
เชือก
ไม่เอาเชือกมาต่อ เอา
โอ้ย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 
ไม่เป็นไรถ้ามันขึ้นอย่างนั้นแล้วมันก็จะ ไปตามลมมันแหละ
ไม่ใช่
มันไม่ถึงลมนู่นไง
มันก็เลยซิ่งไม่พอ
เออเนี่ยมันไม่ไอ้ต้องสายมันต้องหย่อนหน่อยหนึ่งไง
น่ะไม่หย่อนแล้ว
มันไม่หย่อนไงเพราะว่ามันไม่หย่อนมันเลยไม่สายเพราะว่าเชือกมันสั้นเดวิดเอาเชือกมา
เร็วๆนะวิน
<laughs>
ไม่ดึงเลย
มันไม่ดึงสิมันนอนอยู่งั้นน่ะ มันจะนอนทำไมวะทำไมไม่สาย <laughs> พี่น้อง
น่าจะสาย
ปานว่าเอาอีหยังร้อยไปองลงนี่สิน้องเสือกเนี่ยมันต้องให้เสือกมันอยู่แบบมันเสือกมันนอนเป็นอ่างอะมันจะสายไปสายมา
ของเขาอยากได้ว่าวแบบช้าๆนะ
ขอเขาดิเขาให้ไหมอ่ะ
ไม่ให้
เออ
อยากได้แต่ไม่ใช่ติดกระดาษแบบนั้น
เอาละพี่น้อง
คุณ
เดี๋ยวผมติดต่อเสือกครับ
ไป
เดี๋ยวติดต่อเสือก
เร็วๆนะวิน เร็วๆแล้ว
เร็วๆแล้ว เร็วๆแล้ว
น่ะไอของน่ะตะปูโง่สิ่ง เฮ้ย สายใครอ่ะ เฮ้ย สายเล่นว่าวใคร
เออสายเล็กๆเนี่ยมันยาวนะนู่นถึงนู่นเลย
เอาต่อไหมล่ะ
ต่อยังไงสาย แค่นั้นจะเอามาต่อ มันต้องสายใหญ่
ต้องเจอแบบนี้นะ อ้วนชิบหายเลย แต่เนี่ยจอย
ฮาร์ดบอกมันยาวใช่ไหมมันไม่ยาว
ยาวอยู่
จะเอาสายต่อพี่น้องเพราะว่าสาย เอาฮาร์ด
กระตุกกระตุกกระตุก
ถือไว้ก่อน
ไม่หนักเลยใช้มือเดียวก็อยู่ไปห้องน้ำแป๊บนึงไปห้องน้ำ
<laughs> เยอะตรงนั้น เยอะตรงนั้นแหละ
ผมให้อยากได้ว่าวหรา
ฮาร์ดดึงตรงนี้ไว้ ดึงดีๆนะ
ว่าวหราใบ นายวินหันมาสิ อันนี้มันลอยลมมันอยู่ได้นานเลย มันลอยลมแล้วมันอยู่ได้นานมาก ค่อยๆปล่อย ไอตอนมันซิ่งค่อยๆปล่อย ไอตอนไปนี้ก็ปล่อยเลย
ดูนั่นให้ตาหน่อยมันเห็นไหม
เหินฟ้า ดิน สวยมากคน อยู่นี่อยู่นี่ไม่ใช่ ไม่เห็นเลยว่าวอยู่นี่ไม่ใช่ว่าวนู่น ปล่อยเชือกยับเลย เชือกคน
จะเริ่มสายแล้วนะมันถึงลมแล้วเนี่ยฮะ ว่าควายไม่ซิ่งหนึ่งอีก
ไม่ใช่ว่าควาย
ควายดิ
ไม่ใช่
อะไรอะ
หลาใบ
หลาใบ
หลาใบมันคล้ายๆวงเดือนแต่วงเดือนจะมีตัวกลมๆตรงกลาง แต่หลาใบไม่มี
เอาอะไรทำไมเป็นงั้นอ่ะ
มันซิ่งไป
ซิ่งอะไรซิ่งทั้งลำอย่างนั้นนะ <laughs> ซิ่งทั้งลำอย่างนั้นสายตูดอ่ะเอาอย่าสายตูดดิจะสายก็สายไปเลย
ใช่ ปล่อยยับยับเลยปล่อยยับยับเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อาร์ตของเราก็จะเท่าของเขานะ
ยัดยัด เห็นเลยจ้ะ
นั่นน่ะว่าตัวเขียวๆนะ ตายไปเอาเท่าตัวนั้นเลย
ไม่เห็นเลย ยัดยัด <laughs> เฮ้ยวางตัวเล็กๆก็ได้ เห็นหรือเปล่าครับ <laughs> ยา แล้วปล่อยใบยาวหรือยัง
เดี๋ยวเท่าของเขาเลยอาร์ตอย่าลืมเอาอาร์ตกินน้ำยัง
ยัง นาวินถือ
เย็นเย็นเอาอย่าลืมเอานั้นด้วยนะ ไอ้ตัวใส่เชือก โอ้โห สุดยอดเลยครับ ผมว่าแล้วผมมันขึ้นดีอยู่แต่ผมไปเอาธนูมันอยู่หัวไป เนี่ยทีนี้เอาดิทีนี้ใครจะสู้มาเด้มาเด้ ใครจะสู้มาเด้ นี่จะเอาเชือกไปตัดหน่อยไหม จะเอาเชือกไปตัดหน่อยไหม ใครจะสู้ไหมได้เห็นเปล่า
เห็น
เห็นไหม
เห็นอยู่นี่
เออ ดาวมันยังขึ้นยากของอาร์ตเหมือนกันในเล่าตัวเมตร20มันไปเอานั่นธนูมัดสูงไป เอาธนูมัดสูงไป อันนี้ดาวลงขึ้นไปแค่2 นิ้วเอง ในเวียดนามนี่ มายืนนี่ยืนเวลาพูดมันไม่ได้ ถอยถอยถอยจากกล้องถอยหน่อย ตากล้องถอยหน่อย <laughs> จะล้มนะตากล้องนะ ตากล้องอย่าล้มนะ
<laughs> ล้มตีลังกา
นี่ครับเพราะว่าผมไปเอา มันมี ทั้งเซียนเพิ่นบอกว่าทั้งช่องไอ้จำช่องเพิ่นบ่ได้ครับเพิ่นบอกว่า
อีสานบักม่วง
เพิ่นบอกว่าไอ้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบหัวเสียบอ่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอาธนูยับลงอีก พอดีผมแล้วเอาธนูยับลงอีกครับแต่ก่อนผมเอาขึ้นเยอะไปขึ้นหลายไปมันมีแต่หัวเสียบ
ไม่เป็นไรวะ
ที่นี่อยู่เลยครับ
ไม่เป็นไรวะ ไม่เห็นเลยเป็นไรอะ
อยู่ดีเลย ที่นี่สบายเลย
เฮ้ยฮัทชุกอะไรวะ
สบายเลยครับที่นี่สบายเลยครับ
ไม่เห็นดิ ไม่เห็นดิ เห็นไม่เห็นเฮ้ย ไม่เห็นเลยโอ้ my god
เห็นไหม
เห็น
ฮะ
นี่ไงเหมือนขึ้น
นี่บิดตั้งลงก็ได้ตั้งขาลงอ่ะ นี่บิดตั้งขาลงเออ เห็นไหมทีเนี้ยลองเห็นได้เห็นไหม
เห็นเฮ้ย
เห็นป่ะ
อยู่ไหนอะ
ขึ้นหน่อยอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ขึ้นหน่อยก็เอานี้ ก็เอาขาตัวนี้ลงหน่อย เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วฮาร์ดเอาขานั้นลง เออเอาลงให้ปลดในวินดูดิเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเอา ล็อกก็ปล่อยเลยเออเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เอาเช่
Oh my god, that
ยาวๆนี่ไปจับดิ เนี่ยมันไม่หนักครับเพราะว่าลมมันแรงมันอยู่แล้วมันลอยลม
Oh my god, that
<laughs> มันไม่ดึงลม มันลอยลม
ตรงนั้นมันมีปกติ
ตรงนี้มีประกาศด้วยนะ
โอ้โห พี่น้อง
ตรงนี้มีประกาศด้วยนะ
สุดยอดเลยครับ
นาวินเคยมาตักเหรอ
ได้
ใครพามาตัก
ตักอยู่นี่
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
ได้
ใครพามา
<laughs> นิ่งเลยครับอยู่นิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเอาลงแล้วครับบัดนี้
เอาเลยครับ
เดี๋ยวผมจะเทียมไว้อีกประมาณสัก เกือบ30 นาทีแล้วผมจะกู้รับกลับแล้วครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ตะเวนค่ำเลยเด้
นี่แบบว่าอะไรแบบว่า ใช่แบบนี้
ตะเวนที่ตกดินแล้วครับนี่
อะไรนะว้าว
ขอบ ตะเวนที่ไปแล้วพี่น้อง
แบบว่าเป่าเลินฮะ
มืดแล้วครับ
ว่าวเริน
แล้วผม เพิ่งเฮ็ด
ไม่ใช่
ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลย
ภาษาไทยเนี่ยพูดภาษาไทย
แต่ว่าว่าวอยู่ทั้งฟ้านี่หลายตัวเลยพี่น้องตอนนี้ ครับหลายตัวเลย
แล้วก็เห็นเดิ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 น
หลายตัวเลยครับ
ไม่ใช่เดิน
เดิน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 
หลายตัวหลายตัว
กัดด้วยนะ
เนี่ย นี่ก็3 ตัว4 ตัวเลยครับแมนเบิดเลยครับเนี่ยแมนเบิดเลยครับตอนนี้เสียนวาวพนมมาปล่อย ขึ้นดื้อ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 อยู่น้ำกันเลยพูดนะครับวาวอันนั้นผม
เอาจุรา
จุฬา50 เมตร 50ครับ
เดี๋ยวแค่เก็บ
เดี๋ยวพี่น้อง เห็นเมตร 50ครับ เห็นพ่อเอ็มฮีเนี่ยพี่น้อง
เนี่ย
<laughs> มันสูงครับก็มืดแล้วพี่น้องมืดแล้ว
เหลือแค่เก็บแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ผมก็เก็บลงแล้วครับ
ยัด
เพราะว่า
ยัด
มันค่ำแล้วพี่น้อง สักครู่ เอาพี่น้องตอนนี้เสียวลงแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเบา เสียวลงแล้วพี่น้องรู้สึกว่าตอนนี้ค่ำเลยครับมันจะเว้นตกอยู่ตกดินแล้วพี่น้องเอาผมเสียวลงวาวลงนะครับ
นี่กำลังเอาลง
เอาตากล้อง ให้เนวิดตากล้อง กล้องเดี๋ยวถ่ายไปนะ ถ่ายนะถ่ายเห็นว่าไหม
เห็นครับ
นี่ครับจะเอาลงแล้วพี่น้องครับเพราะอันคำเนวิดเดินมาเรื่อยๆนะ
นี่มงซุงบุญห้าซุงจอดอย
เพราะว่าวมันอยู่สูงมากเลยพี่น้องตอนนี้
เฮ้ยไม่มีใครมาเก็บขวดน้ำด้วยเหรอ
เมตร 50พี่น้อง เวลานี้ก็จะเอาลงไว้พี่น้องเบิ่งกับว่ามัน แต่ว่ามันเมบว่ะว่าใครใส่เป็นไหนครับ ถ้าเขาต้องการใส่เขาต้อง เอาหัวมันนี่ก็นี่ แล้วผมจะเอาลงแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยนะ นี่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  นี่เจอเปล่าเจอรอดไหม
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอรอดเหรอ นี่ครับขึ้นตรงดิ่งเลยพี่น้อง ขึ้นตรงดิ่งเลยครับ ตรงดิ่งเลยครับตรงดิ่งเลยแต่ว่าธนูดังคอยว่ะ ลมดีดีพี่น้องลมตอนค่ำดีดีครับลมดี ลมดีขนาดนี้ตอนค่ำ ยังพอสวยเลย
ยาว
ตอนจะเอาเบ้าลงลมดีมาก นี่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  เมตร50เมตร50นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ่งรูปร่าง
ลงมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับลงมาแล้วครับทุกคนนะครับ
ตรงดิ่งเลยตรงดิ่งเลย ตรงดิ่งใส่หัวเลย
สวยไหมครับ
ตรงดิ่งใส่หัวเลย
สวย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวยค่ะเมนตาสวยมากครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ตามมาตากล้องตามมาตากล้องตามมา
โอเคครับ
มาแล้ว
ลงมาแล้วครับ คนสวยมาแล้วครับ
สวยงาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยงามครับสวยงาม
สวยสวยครับ คนสวยนั่ง
สวยงามครับ
มาแล้วครับนี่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 ครับ
สวยงามครับสวยงามครับ
เห็นใหญ่ๆนะครับ
เดี๋ยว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  นี่ สวยครับสวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ เมตร50นะครับเมตร50พี่น้องหลังจากที่เขาขึ้นไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงครับเมตร50ตอนนี้ครับบรรยากาศพี่น้องใกล้จะค่ำแล้วครับนี่ครับตะเวนที่ตกดินแล้ว ผู้เก็บก็เก็บเสือกมาน้ำก้นครับเดี๋ยวยังไงกันฝากติดตามทั้งช่องของเพื่อเก่าคนพาตินพากินพาเห็ดนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันคือเหมือนเดิมครับผมนะครับอย่าลืมนะครับเจอกันใหม่พี่หน้าสวัสดีครับ